บัดนี้เป็นครั้งที่52ตรงกับวันที่31ธันวาคม2568ข้าพเจ้าในสมรภูมินันขันเขาเป็นวาจาสัตยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาในองาค์พระความปติเทระเจ้าองค์หลวงปูส่สมเดจลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดา,าเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนัย อูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาตยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัจราคันชนตุเทวดาสัทธมังมุนีราชาส,าสุนันตุสักโมคะทังสัขเขกเคกเมจะรุเปกิสีคาราตะเตจันดริเขวิมานีทิเปรเทจคาเมตรุวนาคาเนีเขหาวัตภุมิเขเต ภมาจะยันตุเทวชลัทละวีธรรมยัคขันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจนังชาทโวเมสุนันตุธรรมสวรนาการอยมพัทันตาธรรมสวรนาการอยมพัทันตาธรรมสวรนาการยมพัทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานโมทสาภะขวโตโอระหตโศมาสัมพุทธสะนโมทสาภะขวโตโอระหตโศมาสัมุทธสานโมทสาภะขวโตโอระหตโศมาสัมพุทธสะ บุสาวสัจจิริยคาถานาติเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหุุตสัพพทานาทิเมสระนังอันยังธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหุุตสัพพทานาติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมหุุตสัพพทา บทสวดมหาการุณิกนาโถที่อาริกาคาถามหาการุณิกนาโถอัฏฐายาสัพปปานินังปูเรตวะปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะมโหตุสัพพุปัตตวามหากรุณิกนาโถหิตายาสาพพปานินังปูเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะมโหตุสัพพุปัตตวา มหากรุณิโกนาโถสุขายสาสพะปาณีนังปูเรตรวาปรมีสาาพาปัตโตส,สัมโพธิมุตตมงเอเตนะสัจวะเชนะมโหตุสัพพุปัตถวาบทสวดมหาสมัยสุดเอวาม,มีสุตังเอกังสมัยยงภคะวสัสเกสุวิหารติกปิววตถุสมิงมหาวเนมาตาภีโุสังเขนะสัทิงปัจจัตเตหีภีขุสเตหิ สัพเหว่าอรหันเตหิตัสิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปปิตาหุนเตปภควันตังทัศนาจพิขูสังคันจอัตะโคจตุนังสุทาวาสกาจิกานังเทวานังเอตตะหุสีอยังโคภควาสเกสุภิรติกปิตวตทุสมิงมหาวนมหัตาภิขูสังเคนัสัตทิปจมัตเตหิภูสตเตหิ จเพเหวาอรหันเตหิทสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายปิกุสังกันจะยันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังกมือยามาุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยยาติอัตโกตาเทวตาเสยยาถาปินามาพละวาปุริโสสัมมันจิตงวาภาหังภาษาเลยยาภาษาดิตังวาภะหังสัมมินเชยยเอวเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโต ปุระโตปาตระหังสุอาตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโพเอกาเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิมหาสัมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตรมหายมังธรรมมสัมยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอาตโคอปราเทวตา ภควาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตตราพิกาโวสมาทั้งสุจิตังอัตนโนชุกมกังสุชาติวานิตานิคาเหตวาอินรียานีรักขันติปันติตาติอัตโคอปดาเทว,วตาภควาโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิเจตวาขีหลังเจตวาปรีขังอินทขีหลังโอหัจมาเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจากักขุมาตาสุทันตา สุสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาภควตโตสันติเกยังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโคภควาปิกูอมันเตสเยปุเยนาปิคเวทะสสุโรกธาตูสุเทวตาสนนปติตาโหติตถาคตังทัสนายาปิคุสงคัญจะ เยปิเตภิกเวเอหสุงอตติธรรานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะพวันตานังเอตบรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเอหสุงเสยทาปีไมหังเอตระหีเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมธรรานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะพวันตานังเอตบรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยทาปีไมหังเอตระหี อาจิคิสามมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสักทุกขังมานสิกโโธถภาสิสามมิเตเอวัมปันเตติโคเตภิคูผัวัตโตปัจจโสสุมภควาเอตตะโวจาสิโลกมานุกัสสมิยัตภูมารถัสสิตาเยสิตาคิริขภรังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันตินา โลมาหังสาปิสัมปุโนโอทาตระมนาสาสุทธาวิปัสสนาเมลาวิลาพิโยปัจจสดเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตตวามันตเยสัทธาสาวกเกสาสนิระเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาธภิกขโวเตจารตปมะกลุงสุตวากุตสัสสานังเตสัมปาจุระหูญาณังอมนุสสานาทัสานังอเปเกสัตมัตถคุณสหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอกสาสนังอมนุสสานัมตาสุงอเปเกนันตมัตถคุณ ทิสาสภาพุทาอาหุตนจัดสัพพังอภิญญาญาววคิตตวานะจักภูมาตโตอามันตยิสัาสาวกเกศาสตรีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาทพิกโวโยเวหังกิตยิสามีคิลาหีอนุปพพสโสตัดสัตตาสหัสสาวาขาภูมากาปิทวัตถวาอิทิมโตชุติมันโตวณวนโตยัสสิโนมมธามนาอภิกมุภิกุนางสมิติงวนางจัสหัสสาเหมววตายาขานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณวันโตยัสสิโน โมทัมนาอภิกมุงพิขูนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสาญาคะนานาตะวันนิโนอิทิมัโตจุติมโตวันะวันโตยสัติโนโมทามนาอภิกมุงพิขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสัสหัสสาญาคะนานาตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมัโตวันะวันโตยสัติโนโมทัมนาอภิกมุงพิขุนังสมิติงวนัง เวสามีตาปัจจัตตายาคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสติโนมุธามนางอภิกมุงพิกหูนางสมิติงวนางกุมพิโลราชกาหิโกเวปุลาสานิเวศนางพินโยนังสัตตสหัสังยาคานังปยุลุปาสติกุมพิโลราชกาหิโกสปาัสสมิติงวนางปุลิมันจาริสังราชาตตระโตภาษาสติอันธปานังอธิปติมหาราชยะสัติโสปุตาปิตาสภาโวณถ้นามามหาภราอิติมันโตชุติมันโต วันนันวันโตยัสสัตินโมทธรรมนาอภิกรรมุงวิขูนังสมิติมณังทักษิณันจติสังราชาวิรุณโหตัดภาษาสติกุมพันธนานัติปฏิมหาราชายัสสัตติโสกุตาปิดาสภาโวนทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนันวันโตยัสสัตินมทธรรมนาอภิกรรมุงวิขูนังสมิติมณังปัชิมันจติสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายัสสัตติโสกุตาปิดาสภาโวนทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนั้นวันโตยะสัจินโมุทามนาอภิกามุงวิกุนังสมิติวันังอุตรันจติสังราชกุเวโลตัปสัสติยคานาทีปฏิมหาราชเจสัจิโสขุตาปิตาสภาวะนทนามามหาภราอิติมันโตจุติมันโตนนวันโตยะสัจินโมุทามนาอภิกามุงพิกุนังสมิติวันังปุริมาทิสังตตาตโตตักขิเนนาวิรุณหโกปัชิเมนาวิลูปะโคกุเวโลตรังธิสังจัตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาธันทะละมนาอาทังสุวเนกาปิดาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาศอาคูณจาริกาสัทธามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจะพวิภูสหจันทนกามาเสโทจักินุมันทุนี่มันทุจับปนาโทปมโยจเทวสุโตจมาตรีจิตเสโนจคันทัพโพนโรราชาชโนสพโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพารูสุริยะวัจสาเอเตยันเจจราชาโนคันทภาสาราชุภิโมทัมนาอภิกมุมงพิขุนางสมิติงวังอาทาภูสะ อาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาศาสตัชกาคัมรัสตาราอาคูปายาคาสายาติพยามูนาตตารัตถาจาคูนาคายัศสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปาคสามิติงวนังเยนาคราเชสหัสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักูเวหายาสาเตวนามาจัปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภิยันตานาคราชานามาสิสุปันนาโต เกมมกาสิปุโโสันหาหิวจาริหิวปายันตานาคาสุปันนาสารนามังการสุพุทธังชิตาวชิรหัเทนะสมุทังอสุลาสิตาปัตตราวสวัสเสเตทิมันโตยะสัสิโนกะระกัญชามหาภิสมาอสุลาธานเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะผลิปุตตานางสเพเวโรจนากาสันในหิตวาผลิงเสนังราหูพัฒมุปาขมุงสมโยธานีพัันเตปิคูนังสมิติงวะนาง อาโปจเทวาปัตวีจเตโชวาโยตธาคุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะสัสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายะสัตสีโนทเสตถสรากายาสเพนนาตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนนวันโตยะสัตสีโนโมธรรมนาอภิกรรมุภิคุนังสมิติมุนัง เวนทูจะเทวาสาลีจอาสมาจทุเวยมาจันทัศโสปริสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยะโสปริสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขานนิปุรักิตาวาคูมันทะวราหกาวสุนังวสโวเสโทสะโกปาขาปุรินทะโธทเสเตทัสตากายาสพเพนานตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณะันโตยะสัจิโนมุธมนาอภิกรรมุภพิขูนางสมิงวนัง อาาคูสาคูเทวาชลมคิสิกาลีวะอริจกาจะโรชาจะอุม,มาปุปติภาสิโนาวรุณาสาหะธรรมาจะจุตาจะเนชากาสุเลยยลุจิลาอาคูอาคูวาสวรณีสิโนาาท,ทัศเสตทัศตากายาสาเพน,นา,านัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนตันะวันโตยาสัตสิโนมถา,ามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวนัง <c oughs> สมมนามหาสมนามนุชามนุชุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนุ อาคูมโนปทูสิกาฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายะสัสิโนทเสเตทสะตากายาสพเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวนโตยะสัสิโนมุธามนาอาภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกะกะลุมหาอาลุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตคไหหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนา สถามัตตาหารัคาชามิสกาเจยัสสิโนทนยังอาคาปัญชนโนโยธิสอาอภิวัสติทศเสเตทัสตากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสินาสาโนโมถาปนาอาภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวนางเขมียาติสิตายามากัตะกาเจยัสสิโนสัมพิตกานามาเสถาชตินามาจาสวาดิม,มานนติโนอาคูอัทาคูปานานิมิตา ทาเสตเตทัศา,ากายาสาเพนานัตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสัจิโนโพธามานอาอภิกรมุงพิขูนางสมิติงวะนังสัทเถเตเทวานิกายาสาเพนาณตะวานิโนนามันวยเยนาอาคันชุงเยจันเยสติสาสหาปะปวุทธชาติมคัคขีลังโขดินนามนาสวังทับเขมโมขตะลังนาคังจันทังวะสิตาสิตัสตงสุพัมาาับ ปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจ่าโสปาคสมิติงวะนังสหสพัมมะโลกานังมหาพมาปิติทติอุปปัโนชุติมัโตปิสมากายโยยสาิโสทัสเสตตาอิสราอาคูปเจกวสวัตติโนเตสันเตสันจัมจัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัตสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมเกมลเสนาอภิการมีปัญสากันหัสสามันทิยังเอ็าคักันหาพันธารละ ราเคนพันธามัตุโวสมันตาปิวาเดธามาโวมูลจินทโกจินังอิติตถามหาเซโนกันหาเสนังอเปสยิปนีนาตระมาหาจ่สสังกัตวาณเพระวังยะถาปวุสโกมีโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโออาศัยยังวเสตันจัสพังอภิญยยาะววกิตวานาจักุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนีระเตมารเสนาภิกันตรเตวิชานาภิกขโว เดจ่อตปมักลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัปิอินชยุงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายสัตสิโนโมทันติสาปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบสวดจุลชยปกรณ์ณโมเมพุทธเตยศารัตนัตยััตนะ ตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีทเทวานารายะประเมสุลาสิทธิพรมมาะอินทาจะจจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาปูตุงคังคาจาสัสมชยะประสิทธิพระวันตุเตชยะชยะทารณิทารณีอุทธทิอุทธทธีนาทีนาทีชยะชยะข้าพล,ละตนละนิสัยนิไลยสเสนเมลุราชาพนาราชี ชยาชยาคำพีรโสมพีนาเคนทนาคีปิสาจพูตการีชยะชยะทุนนิมิตตาโรคีชยะชยาสิงคีสุธาทานมุขชาชยะชยะวรุณนมุขษาตาชิตชยะชยะจำปาทินาคกุระคันทกชยะชยาคชจคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหาพยักขตีปา ชยชยวดุลนมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุทธินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชยาชยชยธรณีสารตินัทธาชยชยะมังกราดลัญยาภวะเขชยชยาวดุลนยเขชยาชยาลักขเสสุราผู้ชเตชา ชยะชยาพัมเมนทคนาชยชยราชาทิราชาชยชยะชยาปตะวิงศัพพังชยะชยาอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยามเหสุโลฮะโลฮลินเทวาชยะชยาพัมมาสุรโคชยะชยานาโควิลุหะโกวิลูปโคจันติมารวีอินโทจเวนเตโยจักกุเวโลวาลุโนปิจาบคิวาโยจะปาชนโขกุมาโล ตถารัฐโกอัตตาสามหาเทวาสิธิตาภาษาอาทโยอิสิโนสาวกาศพาชยรามุพวันตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะทาสปาโดจะชยากลงเอเตนาชยะเตเชนาชยาโสธีพวันตุเตเอเตนาปุตะเตเชนาหุนตุเตชยมังคลัง จโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมลสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิบัตเตปโมทิตาชยตถาพมคณาเมหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมลสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคนาเมหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมลสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมาลาสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมดิตาชยตถาสุปันนคณาเมหิสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอยังมาลาสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชยตานาคาคนาเมหิสิโน ชโยปิพุทธสาสิลีมัตโตะยังมาละสัจปาปิมัตโตปราชโยโคสยามโพดิมันเตปโมติตาชยะตถาสภามคันนามเหติโนชยันโตปพริยามมเลสกยานังนั้นทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยามังคะเลปราชิตาปัลลังเกสิเทปทวีโปคะเลอภิเศเกสัพพุทนานังอาคาปโต ปโมทติสุนันตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมุตโตจตุยิทังปัมมจาริสุขรักินังกายะกังวจากังังปะรักินังปะรักินังมโนกังปณิทิเตปะักินาปทรักินานิัตวานละพันตเตปะักินเตอัทธารถสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตถาสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงถเนอธิคตาธีกายุกาสะทาหงโต สุขิตาโหดตัสัปปทาระคันตัสัปปสัตตานังรกคันตัชินาสาสนายากาจิปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระธายุตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโดคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระขัง บทสวดธรรมะนิยามสุดตังเอวัมเมสุดตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถิยังวิหารตีเชตวเชตวเนอนากปินทิกัสสาอาลามีตตระโขภะควาพิกุอามันเตสิพิกขโวติพระทันเตติเตพิกุภะควโตปัจจโสสุปภะควาเอตตะโวจาอุปาทาวาพิกขเวตถากตานังอนุปาทาวาตถากตานังทิตาวสาธาตุธรรมะติตาธรรมะนิยามตาสัเพสังขาราอนิจติ ตังตถาคตโตอภิสัมโพจติอภิสเมติอภิสัมโุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขาราอณิจาติอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมธติตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุขาติตังทัฏฐกตอภิสัมปุชติอภิสเมติอภิสัมปุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวทัฏกตานังอนุปาทาวาทัฏฐกตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพธรรมะอนัตติตังตถาคตโอภิสัมปุชติภิสมติภิสัมปุจิตวอภิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญเปติปัตถเปติบีวารติบิพาชติอุตานีกโรติสัพเพธรรมะอนัตติอิธรรมวจะภควาตมนาเตภิกขุภควาโตภาสิตังอภินันทุนตีบทสวดพัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานว่าขเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตั้งคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมบหินันตังอปันตันจะอนาคตังสิเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังสังกุปังตังวิทามนุภูไหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นจะพอน้าในที่นั้นนั้นอยากแจ่มแจ้งไม่งอนเนียนขรคแนเขาควรพ่อภูนาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจะมาตาปังโกชัญญามะนานังสุเวความเปียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังคารันเตนามหาเสเนนามาจุนาเพราะการปัดเพี้ยนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาดิมาตาปิงโหดัหตมตันทิตังตังเวัาเทกะรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจขั้นทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงรารีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคปัจเจกคณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจลดรูรทมนามรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจลดรูรทมนามรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตาพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอัิญาตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตั้งความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจีลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโนขันปสัสจ,จาปิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตสติจากนอนทับปทัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงค้าลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสัสโมสุขโคข,ขอ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสันตรามมารันตีจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะลิงสูตรจะมริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาจิเมเอธาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลย บทสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกินจิอุศลังกำมังสเพหิพเติหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวอสมิฐานนอธิกตาธิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสพเพอาญาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุญจันตุสพเพปิสาสพเพปัต สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตูทุขาประมูลจันตูสัพเพอาจารยุปัชายาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพนาคตาสุขิตาหนตูทุกขาปะมูลจันตูสัพเพเทวาสุขิตาหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพสามตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวโตอากันติมายะอิติปขวานโมโพธิสัตวโตอากันติมายะอิติปขวา นโมโพธิสัตโตฯอคติมายะอิติภควาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูไปคะเลโพธิกาเดตหิงตหิงตาธรรมธาในนาพวันตุปูชิตาโสติงการนเาวิหารมันทะเดเทดาจัมัญชานาภกาจพิกโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสการามาจจเทสานิขมาเจอิศลาสปานาปูตาสุกิตาพวันตุเต ชะลา,าปุชา้ชาเยปิจะอันชลาปุ้ชาเยปิจะอัน <c oughs> ชลาปุ้ชาเยปิจะอันชลาปุ้ชาเยปิจะอันทั้งซัมผวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวารังปฏิจเตะสเพปิทุกัสาการตุสังขยังทัตุจีลังสตังธรรมโมธรรมธาราจปุกาา สังโฆโหตุสมะโควาอัธยาจหิตายะจาอเมระขตุสทธรโมสเพปิธรรมจารีโนบุทิงสัมปาปุเนยามัมเมอริยปเวทิเตปันนาโหตุสเพปีปานิโนพุทศาสเนสมมารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายาสตานังสมิทังนีโตเมธนิงมาตาปิตาจัตรัชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เอวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจจนิทุกขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกัปปัตตาเจนิโสกัหโนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญาสัมปัังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธนังทัันตุสัตธายาสี่ลังละขันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโนตุพันชันตุเทวตาคาตาชุบังคละคาถา หนตัวสัพพังสุงคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสโธทหุนตนี้หลันตรังหุ่นตสัพพังสุังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนัสโธทหุนตนี้หลันตรังหุ่นตัสัพพังสุงคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนัสโธทหุนตนี้หลันตรังสัพพุทธาพรปัตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตชนะ ลักขังพ I mean? ันธามีสัพพโซสเพพุทาประปัตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะหลักขังพันตามีสัพพโซสเพพุทาประปัตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะลักขังพันตามีสัพพโซสเพพุทาประปัตาปเจกาณจะยังพะลังอรันตานันจะเตเชนะลักขังปันตามีสัพพโซสเพพุทาประปัตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะ ลักขังปัญธามิสัพพโซสเปพุทาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังปัญธามิสัพพโสสเปพุทาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังปัญธามิสัพพโซสเปพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังปันธาม um ิสัพพโซ สเพปุทธาประปัตตาปเจกานันจะย,ยังพลังอารันตาน,ตนันจเตชนะละังพันธามีสับพ,พโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยายพระพุทธมนต์น,นี้ข้าพเจ้าขอ,อน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์ครายขออนิสง์แห่งบุตรกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่า,าปลอดภัยจากทุกโศกโรกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพบันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอญาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดการและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิ์ศาสตรพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักษษษิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน